ไปเกาะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้สำหรับจังหวัดยะลาเนี่ยก็พ้นสิบจังหวัดอันตราย
ครับ
ในตัวเลขของผู้ติดเชื้อสูงสุด ล่าสุดค่ะของจังหวัดนครเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ลำดับที่สองของประเทศไทยด้วย ซึ่งก็ได้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ในพื้นที่ โดยมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเฉพาะคลัสเตอร์ดังกล่าวเนี่ยจำนวนถึง สี่สิบ รายค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อเนื่อง ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ ยังคงติดอันดับต้นๆของประเทศค่ะ ทางด้านนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ได้กำชับทุกฝ่ายนะคะ ให้เร่งติดตามและก็สอบสวนโรคให้เร็วที่สุด เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในชุมชนค่ะ ในส่วนของการบริหารสถานการณ์ โครงการคนคอนร่วมใจสู้ภัยโควิด จากจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ค่ะ หกร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้าน ชุมชนติดเชื้อแล้วจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน แล้วก็ชุมชนค่ะ ถ้าคิดเป็นร้อยละค่ะ อยู่ที่ เก้าจุดห้าสอง ค่ะ และหมู่บ้านเสี่ยงเฝ้าระวังตอนนี้มีจำนวน เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน ชุมชน คิดเป็นร้อยละค่ะ สี่จุดสามสาม ค่ะ ทางนี้ก็ได้มีการเน้นย้ำไปยังพี่น้องประชาชนให้เข้มงวดตัวเองในการดูแล ตัวเองแบบครอบจักรวาลและก็ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดด้วย ในส่วนคลัสเตอร์ที่สำคัญที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้อย่างน่าเป็นห่วง แล้วก็มีการแพร่ระบาดในชุมชนล่าสุด ก็พบว่าอยู่ที่หมู่ สี่ ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ค่ะ ผู้ป่วยยืนยันที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วมีมากถึง สี่สิบ กว่าราย ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้ลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะคัดแยกกลุ่มเสี่ยง สัมผัสเสี่ยงสูงนี่แหละ เพื่อจะเฝ้าดูอาการ แล้วก็นำผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยเข้ารับการรักษาแล้วค่ะส่วนที่มาของการติดเชื้อตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการสอบสวนโรคค่ะ การส่วนการบริหารจัดการวัคซีนก็ถือว่าของจังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสองสี่ ทั้งนี้ก็ยังคงเดินหน้าค่ะ เร่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดณตอนนี้ค่ะ